สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง GoPro 13 Black เจ้าตัวนี้กันผมเพิ่งสั่งมาจากแอปส้มนะครับ ของเพิ่งมาถึงวันนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน ว่า มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับทุกคน อ๋อไม่ได้เอามีดมาด้วยนะ ว้าว แพ็คมาดีเลยครับทุกคน แพ็คมาดีมากเลยนะ นี่ทุกคนมาแล้วออกมาแล้วใช่ได้ว่ายตก น้องออกมาแล้วทุกคนน้องออกมาแล้วนะครับ นี่ใช่แล้ว มาดูกัน ใช่ได้มาแล้วครับ เจ้ากล้อง GoPro 13 Black เขาบอกว่าตัวนี้ครับประสิทธิภาพในการถ่ายคลิปวิดีโอดีมากเลยนะครับ เขาให้เราลงทะเบียนรับประกันด้วยครับตรงนี้ เดี๋ยวลองสแกนดูก่อนนะ ว่าลงทะเบียนยังไงนะ มาเปิดกันทุกคน ข้างในเป็นยังไงบ้าง ข้างในมันก็มีแบบว่าสติกเกอร์ให้เรานะครับ มีอะไรเนี่ย อันนี้ฟิล์มเหรอ หรืออะไรเนี่ย ฟิล์ม แล้วก็อันนี้อะไรใบรับประกันเหรอ นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับทุกคน ข้างในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่นะ มีแบตเตอรี่ มีที่เสียบ อันนี้เสียบรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เป็นน้องอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนข้างในเป็นอย่างนี้ทุกคน ใช่แล้ว เราจะเช็คได้ไหมเป็นของจริงของปลอมเนี่ย กลัวเป็นของปลอมจังเลย นี่ไงได้แล้ว เปิดออกมาเลย ใช่แล้วนี่ไงครับ
ใส่มาก
นี่เราก็ได้น้องมาแล้วนะครับ นี่ทุกคน สวยงามมาก สวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามา แต่ว่าไม่รู้ฟังก์ชันข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ย โอเค ร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเป็นร้านของจริงนะครับเนี่ย สวยมากทุกคน สรุปว่า ของน้องเป็นของจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนการใช้แอปพลิเคชันของน้อง GoPro กันนะครับ เขาบอกให้เราโหลดแอป Quik มานะครับ ซึ่งผมโหลดมาละ ผมก็กำลังจะทำการลงทะเบียน นี่เรียบร้อยแล้วครับ เราทำการลงทะเบียนของน้อง GoPro กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะทำการเสียบแบตเตอรี่ แล้วก็เปิดดูว่า ประสิทธิภาพของกล้องเขาจะเป็นยังไงกันนะครับแต่เราจะเปิดกันยังไงอะ <laughs> เปิดตรงนี้เหรอ อ่ะมาต่อกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้เรายังเปิดฝากล่องไม่ได้เลย ทีเนี้ย ตอนนี้ผมก็เปิด ไอ้ฝา ที่ใส่แบตเตอรี่ของน้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา เอาไอ้ฐานแบตเตอรี่ครับ ใส่เข้าไปใน ตัวเครื่องของน้องนะครับ ใส่ยังไง อย่างนี้เหรอ ปึ๊บ ถูกต้องไหม ก็ถูกแล้วเนี่ยใช่ไหม ถูกต้องไหมทุกคนใส่อย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ โอเค แล้วก็ปิด เรียบร้อย แล้วก็ ทำการเปิดกล้อง อ่ะไม่ออก <laughs> อ่ะมาละ <laughs> GoPro นะครับทุกคน มันจะให้เรา setting ภาษาก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามีภาษาไทยหรือเปล่า Thailand Thailand don't have Thailand you have English only โอเค กดตรง English นะครับตื้อดึง on off talking off เขาว่าตอนนี้เรายังไม่มีแบตเรายังไม่มี memory card นะครับแต่ว่าเรามีตรงแบตเตอรี่ให้อยู่ที่ 28% นะครับ แล้วไงต่อ ปุ๊บเขาว่าSD card check ไม่มีนะ มีแต่แบตเตอรี่ 28% นะครับ Talk off ปุ๊บ แต่ต้องมีแบตเตอรี่การ์ดก่อนหรือเปล่าถึงจะทำได้เนี่ยไม่แน่ใจนะถึงจะเปิดได้เดี๋ยวผมต้องลอง รอแบตเตอรี่การ์ด รอไอ้การ์ดมาก่อนนะเพิ่งน่าจะถึงวันนี้นะครับการ์ดอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมมาใส่การ์ดเสร็จแล้วผมจะมารีวิวอีกรอบนึงว่าข้างในลูกเล่นของเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวว่าแต่ว่าตอนนี้ครับ body ด้านนอกอะครับ ถือว่าสวยงามนะครับถือว่าเลิศเลยนะสวยงามมากทุกคน เดี๋ยวผมจะไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่วันนี้แล้วผมจะลองใช้น้อง GoPro 13 Black ตัวนี้ดูว่า ในการถ่าย แล้วก็ภาพของน้องจะธรรมชาติมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกัน ตอนนี้เรากำลังจะไป พิสูจน์กันว่ากล้องตัวนี้จะสามารถใช้งานใน ตอนมืดได้หรือไม่ครับตอนนี้เรากำลังจะขับ จักรยานนะครับไปตรงที่ สวนหลังบ้านนะครับไปดูกันว่าตรงนั้นจะมีวิวสวยแค่ไหนครับ ด้านหน้าของผมก็จะเป็นสวนวิวของ ทุ่งนานะครับที่ชาวบ้านเขามาทำ ปลูกนากันในช่วงฤดูหน้าฤดูฝนนะครับ นี่ โอเคตอนนี้ผมกำลังทดสอบกล้องและ ภาพของกล้อง GoPro 13 Black นะครับจะทดสอบดูว่าประสิทธิภาพในการใช้งานและเสียงของกล้องนี้จะเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เวลาอยู่ที่ 18:25 น.นะครับท้องฟ้าตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วแต่ว่า ผมยังไม่เห็นด้านในของกล้องนะครับว่า มันจะสว่างหรือมันจะมืดเพราะว่าตอนนี้เรามองได้แค่ส่วนของด้านหน้าของกล้องเท่านั้นเองเดี๋ยวลองดูด้านนี้ครับด้านหน้าของผมก็จะเป็นวิวของทุ่งนานะครับวิวทุ่งนานี้นี่พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วครับตรงนี้เป็นส่วนของทุ่งนาหลังบ้านนะครับที่ชาวบ้านเขามาปลูกนากันแล้วเป็นการถ่ายย้อนแสงนะครับส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นการถ่าย ไปตามแสงเลยนะครับซึ่งจะเห็นว่าโอ้ก็ชัดอยู่เหมือนกันนะทั้งแตม มาได้ของครับ
ชัดนะครับ
สแตมนี่เป็นไดของอันนี้น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อสแตมป์ครับ
สแตมครับโอ้โหสแตมหน้าใสมากก็ถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่ดี มาก ของกล้องเลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่า ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ